สวัสดีเจ้า เช้านี้มีแกงหน่อไม้สดๆ จากสวนเจ้า จะกินแกงหน่อให้อร่อยนั้น ต้องกินแกล้มกับผักปู่ย่าเจ้า ผักปู่ย่านี่หากินยากนะ ไม่มีขายตามร้านอาหาร มีแต่ในครัวบ้านนอกเน้อ ผักปู่ย่านี้เป็นไม้เลื้อย พาดพันไม้อื่น มีหนามแหลมนะเจ้า กิ่งยอดอ่อนมีสีน้ำตาลอมม่วงแดง มีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นคล้ายกับแมงแกงหรือแมงดา บ้างก็ว่าเหม็น บ้างก็ว่าหอม บ้างก็ว่าฉุน นานาจิตตังเจ้า แล้วแต่แรงพิศวาสของแต่ละคน ด้วยที่ผักปู่ย่าเป็นผักที่มีกลิ่นเฉพาะ อย่างที่บอกนะเจ้า รสชาติที่ฝาดเปรี้ยว ผสมกับกลิ่นสาบอ่อนๆ ที่ลงตัว ชาวบ้านนิยมนำใบอ่อนยอดอ่อนมาเป็นผักสดเจ้า กินเคียงกับน้ำพริกเจ้า ยำหน่อ ซุปหน่อ เหมาะขนาดเจ้า นอกจากเป็นผักที่มีรสชาติที่ดีแล้ว ยังมีคุณค่าทางอาหารที่สูง โดยเฉพาะวิตามินซี ซึ่งมีสูงมาก มีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แคลเซียม สารเบต้าแคโรทีน และอินทรีย์สารต่างๆ อีกมากมายเจ้า เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว กินแกงหน่อครั้งใด ก็เก็บผักปู่ย่ามากินแอ้มด้วยนะเจ้า แต่หากินในเมืองกรุงไม่ได้ละเจ้า ต้องมากินที่บ้านนอกเน้อ มื้อหน้าจะพาไปชมอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดๆ ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ